เออวันนี้ขอถ่ายบรรยากาศบนบ้านหน่อยนะ นี่ข้างหลังบ้านเนี่ยคือเรามีคันกั้นน้ำแล้วก็สูบน้ำออก ห้องน้ำไว้อันนี้แปลงลูกค้านะก็ เราก็ยัง ยังป้องกันน้ำได้อยู่นะ อันนี้คือสภาพที่ผมถ่ายบนบ้านนะ เอ่อ อันนี้ก็ต้นไม้ น้ำขึ้นสูงมากนะปีนี้ก็สูงเท่าเกือบเท่าปีที่แล้วแล้ว แต่เราก็ยัง ยังประทังไว้อยู่คือสูบประคองประคองไว้ อันนี้คือบริเวณข้างบ้านนะที่ต้นไม้ผม ก็ยัง แปลงลูกค้าแปลงนู้นก็ มีฝั่งนู้นที่เราเราปล่อยท่วมแล้วก็กั้นไว้เพราะว่าลูกค้าเขายังไม่มาทำอะไร อ่าเราก็เลย ไม่ไม่ไม่ได้สูบน้ำให้เขา นี่ผมลงบันไดแล้ว หน้าบ้านก็จะปลูก เอ่อปลูกของที่กินได้นะที่ อันนี้มีข่าผมผมมีข่าอยู่ หลายกอนะก็เลยเอาไอ้ไอ้ต้นอ่อนนะ เอามาทำอาหารมากิน ก็รู้สึกดีเนี่ยตรงนี้พริกดก อ่ะ ก็มีต้น มีพริกมะเขือนะแล้วก็มีต้นแคเนี่ย แคนี่ก็ดกมากทำอาหารกันกินกับทุกแบบประจำอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มต้นไม้ที่ว่าปลูกไว้เพราะว่าเราเอาดินมาทำเป็นเนินมันก็เลยมีต้นไม้ที่งาม อ่าวันนี้กุหลาบบาน เออบานสามดอกหน้าบ้าน พอดี ต้นตะลิงปิงเราขุด กลัวน้ำมันจะท่วมก็เลยขุด ก็เลยเฉานะไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า ถ่ายภาพบรรยากาศ ไอ้ไผ่นี่ก็ขุดขึ้นมามันก็เลยเฉาหน่อย อ่าอันนี้ก็เป็นทางออกหน้าบ้านนะก็ถ่ายบรรยากาศต้นไม้ ก็ระหว่างเนี้ยไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรือไม่ได้ทำคลิป หลายวันอยู่นะ เพราะว่า มัวแต่กังวลเรื่องน้ำนะ ก็ดูแลลูกน้ำให้ลูกค้า ด้วยแปลงเราด้วย ก็คือไม่อยากให้มันเสียหายนะต้นไม้เสียหาย แต่ว่า ก็เหนื่อยนิดนึงเช้ามาก็ต้องเดินดูสำรวจนะแล้วก็ ผมก็ติดเครื่องสูบน้ำเอง เดินสำรวจน้ำแล้วก็พอ มีคนงานมาก็ให้เขาช่วยกันในวันนี้ก็ให้เขากรอกกระสอบทรายแล้วก็ เอาไปป้อง แล้วก็ มีใช้ดิน ป้องกันก็มี ก็ติดเครื่องเสียงติดเครื่องสูบน้ำ ก็ก็สูบประคองประคองไว้ นะ สูบประคองไว้ประคองไว้ไม่ไม่ ไม่ได้สูบให้แห้งทีเดียว ก็จะบอกว่าเรายังไม่จมนะ น้ำเรายังไม่ท่วม แต่ว่าถ้าเราปล่อยมันก็ท่วมแล้วตอนนี้เราก็ป้องกันไว้ ก็สูบไว้ มัน มันขึ้นมาวันหนึ่ง ช่วงนี้ก็ขึ้นประมาณวันละเซนสองเซน ทุกวันนะ ก็ฟังข่าวข่าวอยู่ว่า เขื่อนเจ้าพระยาเขา น้ำปล่อยปริมาณลดลงแล้ว น้ำทางเหนือก็ไม่มาเติม มันก็จะ ผมก็กะว่าภายในสิบวันเนี้ยก็น่าจะ ปลอดภัยแล้วล่ะ น่าจะอยู่ในช่วงที่ทรงแล้วก็ ลดลง เราก็มีหน้าที่ประคองไว้ ประคองไว้เพื่อจะให้มันผ่านอีกสิบวันนี้ไปได้ แปลงลูกค้านี่ก็ยัง จะเห็นว่าด้านหลังนั้นเราก็กั้น กั้นหมดเลยนะ แล้วก็เครื่องสูบอะ